สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมา ลุยหมายหนองปลาบัวครับพี่น้องวันนี้สิเอาเบ็ดโฟมมาลงหมายนี่ครับพี่น้อง วันนี้เบ็ดโฟมกับเหยื่อใส่เดือนครับ เดี๋ยว หมายหนองปลาบัวนี่บ่ได้มาโดนแล้วครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวเอาเหยื่อใส่เดือนเบ็ดโฟม มันเริ่มหกแล้วครับพี่น้องหญ้าเริ่มขึ้นแล้วผือเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ หมายเฮาสิเป็นตะคือบ่แล้วก็ ใส่เบ็ดไปน้ำกันครับพี่น้องวิธีแบบบ้านๆเฮาไปครับผมไปลุยกันครับ ลุยครับ นี่ครับพี่น้องไม้เฮา หันฝนตกลิ้นไปน้อยหนึ่งนะครับพี่น้อง โอ้คืออยู่ดอกครับพี่น้องมิตรลอบเต็มหนึ่งพี่น้อง จันเฮาก็มีได้สามหลังผม ใส่ขึ้นมายับขึ้นมาแล้วครับพี่น้องมันน้ำขึ้นจังหน่อย จันเฮาก็มีเฮาใส่จันไว้สามหลัง ที่เหลือมีแตลอบข้าเจ้าครับไม้นี่ อ่ะ ไปครับผมลุยเบ็ดกัน นี่ครับผม กับดักปลาข้าเจ้าใส่รอบครับ รอบเต็มเลย ใส่เบ็ดโฟมหยอดเลยได้ครับพี่น้อง นี่เสียงปลาสวบอยู่ครับ ปลาต่ำๆ อยู่ อันนี้ก็ลอบครับ <laughs> ลอบเต็มเลย ปีนี้คนใส่หลายเด้อพี่น้อง ลอบ ปีบ่ค่อยมีปานใด ปีนี้เต็มหนองเลย โอ้ นี่หลังหนึ่ง <laughs> มันหลายแท้พี่น้อง โอ้ เต็มเลย เดี๋ยวจะใส่หน้าลอบเลยพี่น้อง นี่ครับผม เหยื่อเฮาใส่แบบพอดีคำเลยครับ ใส่หน้าลอบเขาเจ้านี่แหละ ใส่หน้าลอบเลย โอ้ย นี่ก็ลอบพี่น้อง โอ้ มีทั้งลอบใหญ่ลอบน้อย <laughs> นี่ครับผม เต็มเลย ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปด้วยบรรยากาศหนองปลาบัวนะครับ เดี๋ยวจั่งถามมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ เบ็ดโฟมเฮา สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 ครับพี่น้อง ตี 5 กว่าๆ เดี๋ยวมาลุ้นเบ็ดกันครับ สิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง สิคือบ่ มาส่งเงียบแท้ละพี่น้อง โอ้ย <laughs> ส่งเงียบ โอ้ เงียบแต่ละพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ดึงเลย ของนี่มีดึงด้วยครับพี่น้อง มีดึงครับ มีดึง มีลุ้นครับ มีลุ้น อยู่ไสล่ะพี่น้อง โอ้ย สวยงามครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวครับ โอ้ย ตัวนี้ใส่งาม โอ้โห แต้มแรกครับ สวยๆ กินเลิกครับพี่น้อง <laughs> รอบเต็ม มีแต่รอบพี่น้อง เต็มมันใกล้ๆ กันเลย หลังหน้ารอบเป็นจั่งใดล่ะ อันนี้เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง เงียบกิ๊บ บ่ตาม ตามอีกบ่พี่น้อง บ่ตาม ตามอีกบ่ นี่คือจังมีดึงด้วยครับพี่น้อง มีดึง จังมีดึง เป็นหยังล่ะดึง โอ้ <laughs> ดึงซื่อๆครับพี่น้อง บ่อยู่ เสียงปลาดิ้น ดิ้นอยู่เบ็ดบ่ เบิ่งกันครับ ดิ้นอยู่เบ็ด ดิ้นอยู่ไส มันเป็นดิ้นอยู่เบ็ด ช่วงนี้ก็ปลาก็บ่ค่อยอึดเหยื่อกินปานใดนะครับพี่น้อง มันบ่อึดแนวกินเด้ช่วงนี้ ทางนั้นคือจังดึงๆครับพี่น้อง ว้าย ดึงอยู่ บ่ถืกครับ <laughs> มีตลอดครับพี่น้อง หลังนี้เป็นจังใดครับ โอ้ ดุกครับพี่น้อง ปลาดุก โอ้ ตัวงามเลย นี่ครับผม ปลาดุก ปลาดุกคันซิ่งสวยๆเลย เก็บครับผม แต้มสอง ครับผม หนองป่าบัวพี่น้อง ตรงกลางส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าบัว ขอบเป็นผือ นี่ครับ เป็นบัวแบบกินเม็ดนะครับพี่น้อง บัวแบบกินเม็ด หลังนั้นอยู่เลิก เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งก่อน พอพี่น้อง ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ครับ นี่ครับผม รอบอ้อมหนองอ้อมอันนี้อยู่ หลายแฮง หลังนี้มีส่งดึงนะครับ มีส่งดึงก็ต้องจัดละพี่น้อง โอ้ ตาย ปลาดุกครับ ปลาดิ้น บัวบัว <laughs> ดิ้นในป่ามันได้ครับพี่น้อง มันดิ้นอยู่เบ็ด หลังนี่คือจังลากไปในเถอะพี่น้อง มึงครับ เบ็ดอยู่ใต้บัวนะ เบ็ดอยู่ใต้ใบบัว ลากอยู่ครับ บ่มีตัว หลังนี้เป็นจังไดล่ะ มีดึงนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับผม พันแนวนี้ ปลาอยู่ไสละบัดนี้ โอ้ย นี่ครับผม นี่ อุ้ย ตัวงามอีกแล้ว ไปครับ เก็บ ได้บ่ล่ะ ได้พอแกงพอป่นบ่ ได้มาแต่ห้วยสิงหำ เอา แสดงว่ารอบนี้หลายเจ้าตัวซั่น ผมว่าแม่นของพ่อ โอ้ สามสี่เจ้าตัวนี้ รอบมีหลายเจ้า เอ้า จังดึงอยู่เลยพี่น้อง โอ้ย ดึงอยู่ บ่มีตัว นี่ก็ลอบพี่น้อง โอ้ย <laughs> ย่างไปสิเหยียบตะลอบ หลังนี่นิ่งครับ หลังนี้มีปลาเด้อพี่น้อง ปลาดิน นี่ คอครับ ไปครับพี่น้อง ลุย ลุยกันต่อ โอ้ หลังนี้นิ่งครับพี่น้อง สายยังคือเก่า ครับผม บรรยากาศหนองเฮา โอ้ ฝั่งทางนี้คือบ่ตีปานใดวะ เงียบกริบครับพี่น้อง ฝั่งนี้ถืกบ่ดีครับ หลังนี้มีปลาแล้วพี่น้อง ปลาถืกอยู่พี่น้อง โอ้ เสร็จละ นี่ครับผม รุ่นนี้หลายเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ส่วนใหญ่กินเลิกครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลามันกินเลิกครับพี่น้อง ต้องใส่อุปกรณ์เสริม อันนี้เป็น <coughs> เขาเอิ้นว่าเป็นอุปกรณ์แบบปลดปลานะพี่น้องนี่ ดีดี นี่ครับผม เบ็ดออกมาสิเลย หญ้ามาเป็นพวนเลย จั่นบ่ลั่นพี่น้อง ยังคือเก่า หลังนั้นก็บ่ลั่นครับ โอ้ย หลังนี้มีดึงนะครับ หลังนี้มีดึงเดียวเด้ มีดึงครับ มีดึง มันดึงอยู่ครับ อุ้ย โอ้ ตายพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง ปลาดุก หมกกะแซ่บเด้อพี่น้อง ตาย ตาย โอ้ สวยๆ มื้อนี้ ได้การ ได้การพี่น้อง โอ้ย จั่นเฮา จั่นกะบ่ลั่นพี่น้อง จั่นไอ้เพิ่นเลย ฝนบ่ตกบ่ค่อยลั่นปานใด เป็นจั่งใดล่ะ ของหญ้าซื่อๆ ครับ หลังนี้ก็มีการดึงเด้อครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย ปลาไหม ตัวงามอีกแล้วครับ มันหมานครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย หลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้าย ขอถือครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับบัดนี้ เบิ่งกันครับพี่น้อง ได้จักโตบัดนี้ นี่ครับผม ผลงานเฮามื้อนี้ โอ้ สวยๆ ครับ ปลาดุกสาม ปลาค่อหกครับพี่น้อง เก้าโตพอดีมื้อนี้ ปลาโตงามๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานหนักอึ้งตึงอีกแล้ว <laughs> โอ้โห มื้อนี้ก็นี่ครับผม หากินแบบบ้านๆ พาพี่น้องมาใส่เบ็ด เบ็ดโฟมนะครับ เบ็ดโฟม เบ็ดปอม ในหนองปลาบัว ก็ถือว่ากินได้การอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง เบ็ดเอามาใส่ 50 หลังเนาะ ก็ได้ปลาตัวงามๆ เลยมื้อนี้ ฝากพี่น้องคือเก่า หมายนี่ก็เด็ดคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าอาจสิเอาเบ็ดคันหรือว่าเปลี่ยนเหยื่อมาใส่หอยหยังใส่ ส่วนใหญ่ผมสิหาเอาเหยื่อที่ผมหาได้นะครับพี่น้อง ฮวกนี่ก็หาบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องมันอยากให้ใส่เหยื่อฮวกให้เบิ่ง หาบ่ได้ หาบ่ได้ก็บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง เพราะว่าส่วนใหญ่ผมสิหาเหยื่อจากธรรมชาติเฮาเนี่ยครับพี่น้อง หาขุดหาไต่หาซ่อนเอา ก็บ่ค่อยซื้อดอกครับพี่น้อง เสียดายเงิน หาได้ก็จั่งเอามาใส่ <laughs> โดนๆ คิดอยากใส่เหยื่อฮวกกับ มันต้องไปซื้อทางอื่นครับพี่น้อง มันขับรถไปก็เปลืองน้ำมันรถ น้ำมันแพงครับช่วงนี้ <laughs> เฮาหาอยู่หากินตามที่เฮาพอหาได้แหล้วครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้พี่น้อง จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ